สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรพัฒน์ มลิวรรณวันนี้จะมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่แปดเรื่องก้าวให้ไกลไปให้ถึงบทนี้สร้างกำลังใจให้ก้าวไปตามความฝันแม้พลาดอย่าเสียขวัญลองทำใหม่ใจอดทน ความคิดให้มุ่งมั่นทีละขั้นตอนหมั่นขวายขวานหมั่นขวายขวน สุดท้ายจะเห็นผล สำเร็จได้ตั้งสำเร็จได้ดั่งใจปอง วิเคราะห์แสดงความเห็น จับประเด็นให้ถูกต้อง อ่านฝึกอ่านฝึกไตร่ตรอง หัดบันทึกช่วยความจำ ใครบางคนอาจชอบเล่นกีฬา บางคนอาจจะชอบเล่นดนตรี จะชอบอะไรกริชไม่รู้ แต่ตัวกริชเองชอบทั้งกีฬาและดนตรี กริชเล่นกีฬาได้แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกีฬาในร่มหรือกลางแจ้ง แต่ดนตรีนั้น กริชได้แต่เป็นนักฟังไม่ใช่นักดนตรี กริชเคยคิดว่ากีฬากับดนตรีน่าจะรวมกันได้ เล่นกีฬาไปฟังเพลงไป คงจะมีความสุขที่สุด กริชจึงเอาวิทยุมาเปิดเพลงที่ห้องปิงปอง เพลงดังกระหึ่มนักปิงปองคึกคักดูน่าสนุก แต่ผลที่เกิดขึ้นคือเพื่อนที่อยู่ในห้องปิงปองรวมทั้งกริชด้วยสมาธิหลุดสติลอยเพราะมือก็อยากตี ขาก็อยากเต้น ทำให้วงเปิดปองปั่นป่วนไปทั่วปั่นป่วนไปหมด สุดท้ายกริชเลยต้องหอบวิทยุกลับบ้านล้มเลิกการรวมดนตรีกับกีฬาตามแนวคิดนี้เสีย ต่อมาต่อมากริชได้ความคิดใหม่ที่โรงเรียนมีชมรมแอโรบิก การเต้นแอโรบิก นี่คือทางเลือกที่น่าจะใช่ เพลงก็สนุกสนานเร้าใจ ขยับข ขยับแข้งขยับขา เต้นไปตามจังหวะที่ผู้นำบอก ทำให้เหงื่อออกท่วมตัว หัวใจสูบฉีดโลหิต หน้าตาแดงก่ำไปหมด ทุกคนได้รับสารสุขหรือเอนโดรฟินกันเต็มที่ บ่ายวันอาทิตย์ บ้านกริชดูเงียบเหงา พ่อแม่พาน้องไปหาหมอฟัน กริชขออาสาอยู่เฝ้าบ้าน กริชเปิดโทรศัพท์ดูรายการต่างๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไปสะดุดตาเข้าที่ช่องหนึ่ง เด็กหญิงเด็กชายคู่หนึ่งกำลังวาดลวดลายเต้นรำด้วยกันที่สนุกสนาน เสียงพิธีกรที่บรรยายประกอบบอกให้รู้ว่าเป็นการแข่งขันกีฬาเป็นการแข่งขันกีฬาลีลาศ กฤษดีดตัวขึ้นนั่งตรงตาจ้องเขม็ง ดูซิ ทำไมผู้เต้นทั้งชายและหญิงถึงแม้จะมีรูปร่างเพรียวบางแต่ดูแข็งแรงมีพลังลีลาท่าเต้นดูขึงขังพลิ้วไหวพร้อมเพรียง สง่างามเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ใช่แล้ว กีฬาแบบนี้สิที่กฤษต้องการ แล้วทำอย่างไรกฤษจึงจะมีโอกาสได้เล่นบ้าง ถ้าโอกาสนี้มาถึงเมื่อไหร่กฤษจะตั้งใจให้ได้การแข่งขันระดับนานาชาติเลยทีเดียว โดยปกติแล้วกฤษจะไม่ค่อยสนใจป้ายประกาศในโรงเรียนสักเท่าไหร่ จึงทำให้กฤษพลาดข้อมูลที่สำคัญไปหลายเรื่อง แต่วันนี้เหมือนมีอะไรมาดลใจ กฤษเดินอ่านป้ายประกาศไปทุกแผ่นอย่างตั้งใจและ แล้วกฤษก็เห็นก็เห็นประกาศรับสมัครนักกีฬาลีลาศรุ่นใหม่ กฤษดีใจจนแทบตัวลอย เร่งเวลานาทีให้ถึงวันรับสมัครโดยเร็ว นักกีฬาหน้าใหม่รวมทั้งกฤษมีจำนวนไม่น้อย นั่งรวมกันอยู่ในห้องโถงใหญ่ ฟังผู้สอนหรือโค้ชให้ความรู้ความเข้าใจถึงลักษณะของกีฬา ลีลาศ ตลอดจนข้อตกลงต่างๆในการฝึกซ้อม ส่วนกีฬาเก่าจะอบอุ่นร่างกายและซ้อมเต้นกันที่มุมหนึ่งของห้อง ตอนหนึ่งโค้ชบอกว่ากีฬาลีลาศคือการออกกำลังกายด้วยการเต้นรำ เป็นกีฬาสำคัญคนที่รักดนตรีต้องเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อให้สอดคล้อง กับจังหวะดนตรีเป็นกีฬาที่ไม่ใช้พละกำลังอย่างเดียว แต่ต้องมีศิลปะในการแสดงประกอบด้วย เนื่องจากกีฬานี้แพร่หลายมาจากหลายมาจากประเทศทางตะวันตกเพลงที่ใช้จึงมีจังหวะที่หลากหลายและแตกต่างกันไป โค้ชยังพูดต่ออีกว่ากีฬานี้ต้องใช้ความอดทนมาก ไม่ใช่ว่ามีเพลงสนุกๆเข้ามาเต้นสองสามครั้งก็คิดว่าใช้ได้แล้ว ถ้าคิดเช่นนั้นเป็นการคิดที่ผิด กีฬาลีลาศต้องฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวันเหมือนกีฬาอื่น ๆ และต้องออกกำลังด้วยวิธีต่าง ๆ เช่น การวิ่งหรือว่ายน้ำ ต้องจัดเวลาให้ดี กินอาหารให้ครบห้าหมู่ มาฝึกซ้อมตามเวลาที่กำหนดทุกวัน สิ่งแรกที่กฤษจะต้องทำคือ ต้องวางแผนชีวิตของตนเอง การเป็นนักกีฬาที่ดีเหมือน เหมือนการเป็นนักเรียนที่ดีเช่นกัน การบ้านต้องส่ง งานที่ได้รับมอบหมายต้องเสร็จ รวมทั้งต้องเวลาอ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียนอีกด้วย แต่เรื่องเหล่านี้กฤษคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหา เพราะจะรีบทำการบ้านให้เสร็จตอนพักพอเลิกเรียน กฤษรีบไปวิ่งออกกำลังกายก่อนฝึกซ้อม เมื่อกลับถึงบ้านกฤษจะอาบน้ำ รับประทานอาหารเย็นพักผ่อนกันด้วยการดูรายการข่าวจากโทรทัศน์ หรือพูดคุยกับคนในครอบครัว ทบทวนบทเรียนแล้วเข้านอน หนึ่ง สอง สาม ก้าวชิดก้าว เสียงโค้ชจังหวะให้นักกีฬา ปฏิบัติตามหลังยืด หน้ามองตรง เข้มแข็งหน่อย เสียงโค้ชคอยเตือนเป็นระยะกฤษไม่เหนื่อยไม่ท้อแท้ ไม่ซ้อมตรงเวลา ไปซ้อมไปซ้อมตรงเวลา แม้ว่าจะซ้อมเต้นซ้ำๆ เพลงเดิมๆ กฤษก็ไม่เบื่อ เพราะกฤษมีความฝันอยู่แล้วภาพนักกีฬาลีลาศ เด็กชายหญิงคู่นั้นยังติดอยู่ในความทรงจำกฤษจะต้องก้าวไปให้ถึงให้ได้ เสียงโค้ชดังมาจากหน้าห้อง อย่าใจลอย ทำสีหน้าให้รู้ว่าเราสนุก มีชีวิตชีวาหน่อยสิ เสียงของโค้ชกระทบใจกฤษดังปัง กฤษคิดว่าตัวเองทำอย่างเต็มที่แล้ว วันนั้นกฤษกลับบ้านด้วยความเศร้า แต่ก็ไม่คิดจะลาออก ทั้งพ่อแม่คือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของลูก แม้รู้ว่าลูกตั้งใจจริงที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีให้ได้ แม่ว่าโค้ชพูดถูกนะ เพราะลูกพยายามมากเกินไป ตั้งใจอย่างเต็มที่ ธรรมชาติของลูกที่เป็นเด็กร่าเริงสนุกสนานเลยหายไปด้วย มี มีแต่ความเครียด โค้ชบอกแล้วใช่ไหม ว่ากีฬาลีลาศเป็นศิลปะการแสดงด้วย ใคร ๆ ก็เต้นได้ แต่ถ้าเต้นอย่างมีชีวิตชีวา รื่น รื่นเริง เป็นตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง แม่ว่าน่าจะดีกว่านะ แม่กอดกริชอย่างให้กำลังใจ ลองดูใหม่ได้ไหมลูก พ่อบอก ลองทำอย่างนี้แม่ว่าแล้วลูกจะรู้ว่าลูกทำได้นะ เสียงหัวเราะของเสียงหัวเสียงพ่อหัวเราะทำให้กริชอารมณ์ดีตามไปด้วย วันรุ่งขึ้นกริชแสดงออกอย่างที่กริชเป็น ร่าเริงสนุกสนาน วาดลวดลายที่เต็มไปด้วยปล่อยตัวให้พลิ้วไปตามจังหวะเพลง วันนี้ดีมากเลยนะกริช โค้ชชม เมื่อถึงเวลาคัดเลือกนักกีฬาไปแข่งขันกีฬาเชื่อมสามัคคีระดับโรงเรียน คู่ของกริชซึ่งนักเรียนซึ่งนักกีฬาใหม่ทั้งคู่ได้รับคัดเลือกเข้าแข่งขันกีฬาลีลาศในครั้งนี้ด้วย แม้กริชจะได้เพียงรางวัลชมเชยอันดับสามกริชก็ดีใจอย่างที่สุด นี่เป็นเพียงก้าวเริ่มต้นของความมุ่งมั่น ถ้ากริชไม่ปรับความคิดไม่เชื่อฟังโค้ชหรือพ่อแม่ดึงดันที่จะทำตามความคิดของตัวเอง ความสำเร็จคงไม่ปรากฏขึ้นเช่นนี้ กริชคิดว่าเดินมาถูกทางแล้วคือ การทำอะไรต้องทำให้ทำให้ถึงที่สุดและดีที่สุด รายการแข่งขันยังมีอีกอีกมาก ค่อย ๆ เลื่อนไปทีละขั้น กริชเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม กริชต้องไปถึงการแข่งขันระดับประเทศ หรือนานาชาติอย่างแน่นอน การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีจุดมุ่งหมายมั่นคง แน่วแน่ในการปฏิบัติ พร้อมซึ่งพร้อมไปด้วยความเพียรมานะ บากปั่นบากบั่นบากบั่น อดทนไม่ท้อถอย ก็จะทำให้บุคคลนั้นประสบความสำเร็จ ก้าวเดินไปสู่จุดหมายที่วางไว้อย่างสมปรารถนา ก้าวให้ไกลไปให้ถึง ขอบคุณครับ